สวัสดีครับผมเชฟภูมินะครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูจากไข่ไก่เอสเพียวนะครับเป็นคาราเมลคัสตาร์ด โอเคครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการทำนะครับขั้นแรกเราเตรียมตัวกันก่อนคือการเตรียมพิมพ์ให้เขาเสิร์ฟกันก็สามารถทำได้ครับโดยการที่ทาเนยบางๆนะครับผมเนยละลาย ทาลงไปที่ตัวก้นมัน นะครับ วันนี้เมนูที่เราทำเนี่ย ทำออกมาจะได้อยู่ประมาณ4ถ้วยนะครับผม และถ้วยสุดท้ายทาบางๆพอนะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวพอโดนความร้อนเดี๋ยวเนยจะลงไปกองอยู่ข้างใต้นะครับพอเทมาจะไม่สวยงาม นะครับ โอเคเรียบร้อย ครับ ทีนี้ เรามาทำคาราเมล นะครับคาราเมลตอนนี้คือสิ่งที่ผมเตรียมไว้แล้วก็คือจะมีน้ำกับน้ำตาลแต่ว่าจะมีส่วนผสมหนึ่งก็คือน้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นน้ำร้อนนะครับผมเดี๋ยวตอนระหว่างเราทำเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเพราะอะไร นะครับเริ่มแรกเลยจุดเตา ชึบ โอเคและก็ใส่น้ำตาลลงได้เลยครับ และก็น้ำเปล่า นะครับเดี๋ยวตรงนี้คือเราก็แค่จะตั้งให้น้ำตาลละลาย นะครับโอเคทีนี้คาราเมลเรานะครับก็พร้อมแล้วนะครับ สี ก็จะออกเข้มๆนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดูตอนนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างเหนียวนะครับวิธีการก็คือเราต้องเติมน้ำลงไปเราจะเติมน้ำร้อนนะครับก็คือที่ผมเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ น้ำร้อนทีนี้เวลาเทนะครับน้ำถึงต้องร้อนอุณหภูมิของน้ำตาลเนี่ยสูงมากนะครับถ้าเราเทน้ำเย็นลงไปปุ๊บมันจะระเบิด ถึงแม้จะเป็นน้ำร้อนยังระเบิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาเราเทแล้วต้องเทห่างจากตัวอันนี้ระวังนะครับอันตราย นะครับผม แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงนะครับให้ ละลายเข้ากันดี นะครับทีนี้เราได้แล้วครับเรียบร้อยคาราเมลของเรา จากตรงนี้เราก็นำไปเทใส่พิมพ์รองเอาไว้นะครับ ตอนเทก็ระวังนิดนึงนะครับตอนนี้น้ำตาลกำลังร้อนมาก โอเคลองที่ก้นพิมพ์ไว้ โอเคได้แล้วครับอันนี้เราก็เตรียมพิมพ์เรียบร้อยต่อไปเรามาทำคัสตาร์ดกันนะครับผมก็เริ่มจาก นมของเราและน้ำตาลนะครับสิ่งที่เราทำก็ตั้งเตาครับ ไฟติดแล้วใส่นม ชึบ ครับผมแล้วก็ น้ำตาลลงไปด้วยกันได้เลย นะครับอันนี้ก็เราแค่ต้องการให้อุ่นๆนะครับแค่ให้น้ำตาลละลาย โอเคอันนี้ก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วก็ทีนี้ระหว่างเรารอเราก็มาตีไข่ 2 ใบนะครับ อันนี้ตีก็คือเราตีแค่พอให้เนื้อเข้ากันนะครับแต่ว่าอย่าให้ฟองมันขึ้นมากนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่ามันฟูมากปุ๊บเนี่ยเคยทานไข่ตุ๋นเวลามันมี ฟองกับพรุนๆข้างในไหมครับมันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่ให้ไข่มันเนียน นะครับผม อันนี้โอเคแล้ว โอเคครับทีนี้นมเราได้ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเทนมผสมกับไข่นะครับผมวันนี้ปุ๊บดับไฟนะครับ ได้ที่แล้วทีนี้เทคนิคในการเทนมลงเข้าไปในไข่นะครับก็คือค่อยๆเทเพราะว่าอุณหภูมิ2อย่างมันต่างกันถ้าเกิดว่าเราเทของร้อนเข้าไปในไข่ไข่จะสุกแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นก้อนๆนะครับนั่นก็คือเราค่อยๆเททีละน้อยระหว่างเทเรากวนไปด้วยนะครับ โอเคได้สักขนาดนี้เราพอก่อนนะครับ พอเข้ากันแล้วเราค่อยๆเทใหม่ นะครับอันนี้เพื่อปรับอุณหภูมิ นะครับ ทีนี้ลองสัมผัสที่ก้นอ่างของเราดูก็ได้ถ้าเกิดว่าอุ่นๆแล้วโอเคไม่มีปัญหานะครับเราสามารถเททุกอย่างรวมลงไปในหม้อได้เลย ตอนนี้เราตีเร็วนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อย เราก็กรองสักนิดนึง แล้วขั้นตอนการกรองเนี่ยช่วยได้อีกอย่างนะครับคือฟองที่เราตีขึ้นมาเนี่ยจะช่วยกรองออกมาด้วยนะครับ โอเคครับผม ทีนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็มีแต่ว่าตักใส่พิมพ์ เทค่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเทแรงไปเนี่ยเดี๋ยว ตัวคาราเมลมันจะกระเด็นขึ้นมาอยู่ข้างบนจะปนเข้าไปในเนื้อ โอเคได้พอดีสีถ้วยนะครับผม ทีนี้ลำดับถัดมาก็เราจะปิดฝาถ้วยนะครับแต่ก่อนที่เราปิดระหว่างที่ยังมีเวลาอยู่เนี่ยเราก็สามารถ เตรียม อุปกรณ์ที่เราจะนึ่งนะครับที่เราจะนึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดมีซึ้งอยู่ที่บ้านนะครับสามารถใช้ซึ้งได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเตาอบก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นกระทะอย่างนี้นะครับกระทะใส่น้ำและรองผ้าเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาน้ำมันเดือดนะครับมันจะได้ไม่ตี ตัวคัสตาร์ดเราขึ้นมาให้มันกระเด้งกระเด้งนะครับผม และระหว่างนั้นเราก็มาห่อฟอยล์ เราปิดหน้ามันเพื่อที่ว่าเวลาเรานึ่งไปเนี่ยไอ้น้ำจะไม่เข้าไปในส่วนผสมนะครับผม นะครับบางท่านอาจจะเคยสงสัยว่าทำไม ด้านหนึ่งมันเงาอีกด้านหนึ่งมันด้าน นะครับผม ที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาไว้สำหรับว่าด้านที่มันเป็นสีด้านนะครับเป็นด้านที่สัมผัสอาหารอย่าใช้ด้านนี้นะครับไม่ดีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ4พิมพ์โอเคครับทีนี้ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาตัวคัสตาร์ดของเราวางลงไป ค่อยๆวางนะครับ ช่วงแรกใต้ผ้าอาจจะยังมีฟองน้ำอยู่นะครับผม โอเคครับผม4ใบนะครับอันนี้น้ำเดือดแรงไปนิดนึงผมขอหรี่ไฟนะครับ โอเคทีนี้ปิดฝาครับถ้าเกิดว่ากระทะที่บ้านใช้อย่างของผมเนี่ยไม่มีฝานะครับผมสามารถใช้ฟอยล์ได้ครับนะครับก็ดึงฟอยล์แผ่นใหญ่ๆมาแผ่นหนึ่ง โอเคครับผมก็ครอบไว้นะครับนึ่งไว้สักประมาณ20 นาทีนะครับตอนนี้เราตุ๋นประมาณสัก20 นาทีนะครับเรียบร้อยแล้วผมก็ออกมาวางพักไว้ข้างนอกให้เย็นนะครับผมพอเย็นเสร็จปุ๊บก็ออกมาเดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็น นะครับเข้าตู้เย็นก็ ถ้าให้ดีนะครับอย่างน้อยๆก็คือสักชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราทำวันนี้ทำพรุ่งนี้ทิ้งไว้ข้ามคืนได้ก็จะดีครับเพราะเนื้อจะได้ เย็นพอดีนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าเป็นยังไง นะครับผม ชึบแกะพอมา สวยงาม นะครับนี่ถ้าอยู่ที่บ้านทำทานเองนะครับก็เอาช้อนควักตักทานได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันมีความสวยงามนิดนึงนะครับเราก็สามารถแซะได้ นะครับ แซะรอบๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเทออกค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า ตัวเนื้อคาราเมลกับตัวไข่เนี่ยมันจะดูดอยู่กับแก้วนะครับมันจะเป็น เรียกว่าอะไรดีคล้ายๆเป็นสุญญากาศนะครับถ้าเกิดว่าเราเทไม่ออกเราสามารถใช้มือช่วยได้นะครับ ชึบลองออกมานะครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับคาราเมลคัสตาร์ดจากไข่ไก่ S-Pure ของเรา การช้อปปิ้งการไปซื้อของผมเนี่ยผมจะเลือกวัตถุดิบอย่างน้อยๆก็คือผมคิดว่าผมทานแล้วมันดีต่อตัวผมเองอย่างเช่น ไก่หรือหมูที่ผมใช้นะครับผมก็จะเลือกของผมยอมจ่ายแพงแหละนะครับดีกว่าว่าผมไปเอาของถูกมาแต่ว่าทานไปแล้วร่างกายเราจะเก็บป่วยที่หลังจ่ายแพงกว่านะครับ